ในบริบทของพิชัยสงครามซุนวูบทที่ 10 ว่าด้วยภูมิประเทศนั้น นามรูปปริเฉทญาณหรือญาณที่กำหนดรู้จำแนกสภาวะที่เป็นรูปธรรมและนามธรรมได้อย่างชัดเจน คือปฐมบทแห่งปัญญาของจอมทัพผู้ไม่คิดจะนำพาทหารไปตายฟรี การประยุกต์ใช้ในเชิงรูปธรรมที่เด่นชัดที่สุด คือการที่แม่ทัพสามารถแยกแยะสภาพแวดล้อมทางกายภาพ หรือรูปออกจากแผนการรบและความปรารถนาในใจตนได้อย่างสิ้นเชิง รูปธรรมหรือรูปในที่นี้คือภูมิประเทศทั้ง 6 ประเภทที่ซุนวูระบุไว้แบบเนื้อๆเน้นๆไม่มีการปรุงแต่งใดๆ 1. ภูมิประเทศแบบทางสะดวกหรือ Accessible ground พื้นที่เปิดโล่งใครจะเข้าจะออกก็ได้ นี่คือรูปที่เห็นตามจริง มันคือความจริงที่ว่าถ้าเราไปง่ายศัตรูก็มาง่าย 2. ภูมิประเทศแบบทางคับขันหรือ Entangling ground เข้าไปแล้วออกยากเหมือนเดินเข้าซอยตันในตอนกลางคืน นี่คือรูปของกับดักโดยธรรมชาติ ใครเข้าไปก่อนก็ติดแหกอยู่ในนั้น 3. ภูมิประเทศแบบทางยันหรือ temporizing ground ชิงลงมือก่อนก็ไม่ได้เปรียบ ถอยก็เสียเปรียบ เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างคุมเชิงกัน นี่คือรูปของสภาวะที่บีบให้ต้องนิ่ง 4. ภูมิประเทศแบบทางแคบหรือ narrow passes คอขวด หากเราชิงยึดได้ก่อนด้วยกำลังพลหยิบมือเดียวก็สามารถต้านทัพใหญ่ได้ นี่คือรูปของจุดยุทธศาสตร์ที่เล็กแต่ทรงพลัง 5. ภูมิประเทศแบบทางสูงชันหรือ precipitous heights ที่สูงชัน หากเรายึดได้ก่อน แล้วหันหน้าไปทางทิศตะวันตกหรือทิศใต้ตามตำรา จะได้เปรียบทั้งการรบและการรับแสงแดด นี่คือรูปของความได้เปรียบทางภูมิศาสตร์อย่างแท้จริง 6. ภูมิประเทศที่อยู่ห่างไกลหรือ positions at a great distance เมื่ออยู่ไกลกันมากกำลังทัดเทียมกัน การท้าทายให้มารบนั้นไม่เกิดประโยชน์ นี่คือรูปของระยะทางที่ลดทอนประสิทธิภาพของกองทัพ จอมทัพผู้มีนามรูปปริเฉทญาณจะมองเห็นรูปเหล่านี้ตามความเป็นจริง เขาจะไม่ถูกนาม คือความอยากเอาชนะ ความโอหัง หรือความกลัวบิดเบือนการรับรู้ เขาจะไม่มองทางคับขันแล้วเพ้อฝันว่าเดี๋ยวคงหาทางออกเจอ เพราะนั่นคือการเอานาม คือความหวังไปปนกับรูป คือความจริงที่เป็นซอยตัน เขาจะเห็นเพียงว่านี่คือโคลน นี่คือหน้าผา นี่คือคอขวด การตัดสินใจจริงตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงทางกายภาพ ไม่ใช่ความปรารถนาในใจตน ในทางนามธรรม นามรูปปริเฉทญาณคือการถอนอัตตาและอวิชชาของแม่ทัพออกจากสมการรบโดยสิ้นเชิง มันคือการตระหนักรู้อย่างลึกซึ้งว่าความคิดของเราไม่ใช่ความเป็นจริง และนี่คือจุดที่แม่ทัพส่วนใหญ่พ่ายแพ้ ไม่ใช่เพราะศัตรูเก่งกว่า แต่เพราะพ่ายแพ้ต่อนามธรรมในใจตนเอง นามธรรมหรือนามในที่นี้คือสภาวะภายในที่จับต้องไม่ได้ แต่ส่งผลต่อการตัดสินใจอย่างมหาศาล 1. แผนการรบ แผนที่ที่วาดไว้อย่างหรูหราบนโต๊ะคือนามเมื่อนำไปใช้ในสนามรบจริง ซึ่งเป็นรูปมันอาจกลายเป็นเศษกระดาษได้ทันทีหากไม่สอดคล้องกับภูมิประเทศ 2. ขวัญและกำลังใจ ความฮึกเหิมหรือความหวาดกลัวของทหารคือนามที่ทรงพลัง แม่ทัพที่ปราศจากญาณนี้อาจสั่งทหารที่ขวัญเสียให้ปีนทางสูงชัน ผลลัพธ์คือการละลายของกองทัพ 3. ความปรารถนาในชัยชนะ ความอยากได้ชื่อเสียงเกียรติยศ คือนามที่เป็นพิษร้ายแรง มันสามารถผลักดันให้แม่ทัพมองข้ามรูปที่เป็นอันตราย เช่น การนำทัพข้ามแม่น้ำเชี่ยวเพียงเพื่อจะรีบเข้าตีศัตรู 4. ความประมาท คือการคิดว่าเราเหนือกว่า คือนามที่บดบังปัญญาทำให้มองทางสะดวกซึ่งเป็นรูปว่าปลอดภัย ทั้งที่มันคือพื้นที่ที่เปิดช่องให้ศัตรูโอบล้อมได้ง่ายที่สุด 5. อัตตาของแม่ทัพ คือตัวตน ความยึดมั่นในความคิดของตนเองคือสุดยอดแห่งนามที่เป็นมหันตภัย แม่ทัพที่ยึดติดกับแผนของตน คือนาม จนไม่ยอมรับความจริงของภูมิประเทศ ก็ไม่ต่างอะไรจากคนตาบอดที่ยืนยันจะเดินข้ามเหว เพราะแผนที่ในมือบอกว่าตรงนี้เป็นสะพาน นามรูปปริเฉทญาณในมิตินี้ จึงเป็นการรู้ทันสภาวะในใจตนเองและกองทัพ เป็นการแยกแยะอย่างเด็ดขาดระหว่างสิ่งที่ข้าคิดว่าควรจะเป็นกับสิ่งที่มันเป็นอยู่จริง ๆ จอมทัพผู้บรรลุถึงญาณนี้จะไม่รักแผนการรบของตนมากกว่าชีวิตทหาร จะไม่ให้ความทะนงตนไว้อยู่เหนือข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์ ชัยชนะของเขาจึงไม่ได้มาจากความกล้าหาญเพียงอย่างเดียว แต่มาจากปัญญาที่เห็นแจ้งในสภาวะรูปธรรมและนามธรรมอย่างทะลุปรุโปร่งนั่นเอง